อีกประเด็นหนึ่งซึ่งทนายความที่ปรึกษากฎหมายที่ดีกรมการข้าวเป็นกังวล
ค่ะ
อันเนื่องมาจากกรณี ที่ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อของคุณจอจาน
ค่ะ
ออกจากคณะทำงานซึ่งมีความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
และทนายความก็ตั้งข้อสังเกตว่ายังไงข้อที่หนึ่ง เอ่อเพิ่งแต่งตั้งพฤศจิกาและทำไมธันวาถึงถอดถอน
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สอง ถึงจะไม่มีชื่อเป็นคณะทำงานแต่เห็นยังไปทำงานกระทั่งวันที่ถูกจับกุม
ใช่ ก็ถ่ายรูปแล้วก็มีชื่อของคุณยศวริศชูกล่อมเนี่ยเป็นคณะทำงานเขตสิบเอ็ด
อ่ะ
เนี่ยค่ะ
นี่นี่การประชุมล่าสุดก็ยังมีชื่อ
ใช่
คณะทำงานเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ด ก็เลยตั้งคำถามเอ๊ะทำไมนักการเมืองถึงออกมาพูดแบบนั้น
อืม
แล้วมันจะส่งผลอันสำคัญ เพราะ ถ้าเป็นกรณีคุณจอจานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
กรณีคณะของคุณจอจานก็จะโดนสนับสนุน
ค่ะ
เพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ถูกไหม ขณะที่ถ้ากรณีคุณจอจานไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นพลเรือน โทษ จากความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันมีกฎหมายมาตราหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็มาตราอะไรนะปปชอ่ะ
นี่นี่นี่ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสาม กับหนึ่งสี่เก้า
อ่า หนึ่งสี่เก้าเนี่ยว่ายังไง
ถ้า หนึ่งสี่เก้า นี่เป็นประมวลกฎหมายอาญาธรรมดาค่ะ
ประมวลกฎหมายอาญาเลยนะ
ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่
ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
หรือ และปรับตั้งแต่
หนึ่งแสน ถึง สี่แสน บาท
หรือ
ประหารชีวิต
ถ้าเป็นกรณีเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
นี่ยังไม่นับโทษตามกฎหมายปปชมาตราหนึ่งเจ็ดสามซึ่งระวังโทษจำคุก
ตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต
อันนี้คือกฎหมายปปชหนึ่งเจ็ดสามกฎหมายอาญา
หนึ่งสี่เก้า
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นกรรโชกทรัพย์
ใช่
แล้วข้อหาความผิดนี้เนี่ยโทษต่ำ
โทษเบา
จำคุกเห็นมาหนึ่งถึงสิบปี
ห้าม ค่ะ
อ่ะไหนดูซิมีไหม อ่ะทนายความว่าอย่างนั้นไงท่านผู้ชม ก็เลยตั้งคำถามเอ๊ะ ถอดถอนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของคุณจอจานตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
และยังไปนั่งทำงานอยู่ และคนที่พูดประเด็นนี้ก็คือท่านพีระพันธุ์สาหรือท่านที่ภาคตั้งแต่เมื่อวันศุกร์
ค่ะ
ว่า ได้มีการเปลี่ยนตั้งแต่ธันวาแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่ยี่สิบธันวามาจนกระทั่งมกรา ก็ปรากฏว่าเมื่อเช้านักข่าวพยายามจะถามท่านพีระพันธุ์รองนายกนะ
ว่าความชัดเจนตกลงมันเป็นอย่างไร เรื่องการลงนามถอดถอนออกจากคณะทำงานเนี่ยค่ะ ระบุวันที่ได้เลยไหม ว่าวันที่ถอดถอนคุณเจ๋งเนี่ยมันคือวันไหนอย่างไร คุณพีระพันธุ์ตอบว่าผมไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้ไม่ยุ่ง ท่านตอบสั้นๆแบบนี้นะคะ
ถามย้ำอีกไหม
ถามย้ำว่าท่านระบุวันเลยได้ไหมว่าวันที่ให้คุณเจ๋งออกจากคณะทำงานเนี่ยมันคือวันที่เท่าไหร่ อันนี้ท่านไม่ตอบเดินขึ้นห้องประชุมครม.เลยค่ะ
อืม
พี่ขาเรื่องเอกสารที่ให้คุณเจ๋งพี่ขาเรื่องเอกสารที่ให้คุณเจ๋งพ้นจาก ตำแหน่งพ้นจากคณะทำงานเนี่ยก็คือที่บอกว่าเดือนธันวาคมอะค่ะ ค่ะ ตรงนี้คือเราระบุวันที่ได้ไหมคะว่าเราให้เขาออกวันที่เท่าไหร่คะ ค่ะ
เข้าประชุมคณะรัฐมนตรี เดี๋ยวตามกันดู